อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆ เราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้กันครับ มันเป็นเจ้าผึ้ง วิ่งไต่กำแพงนะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่ถ้าผึ้งผึ้งโอ้ โอ้ตีลังกาตีลังกา โอ้ โอ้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 อย่างเท่เลยนะครับเอ้ย นี่อันนี้ก็เป็นผึ้งแบบชนถอยธรรมดานะครับ โยกหัว แล้วก็ไปครับ แล้วก็ชนแล้วก็ถอย ใส่หัวต่อ แล้วก็วิ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ คิงคอง สีดำ อันนี้คิงคอง สีชมพู นี่ แล้วตัวต่อไป คอกโคได ตัวบัลเริ่มเลยมีเสียงมีไฟด้วยมีไฟที่ปาก ตัวต่อไปเป็นแบกิโอซอรัส เป็นเจ้า dinosaur คอยาวนั่นเองค่อยๆเดินครับช้าๆ แต่ตัวนี้คืออะไรครับน้องชีต้า
dinosaur
dinosaur ติดปีกด้วย ตัวนี้อะไร สายพันธุ์อะไร
แรปเตอร์
แรป แรปอะไร แรปเตอร์ใช่ไหมไม่ใช่แรปโยใช่ไหม
โย
นะแรปโย
แรปโย แรปเตอร์
แล้วเนี่ยล่ะ แรปเปอร์ นะใช่ไหม ไม่ใช่ ตัวนี้จักรยานยกล้อนะฮะ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย